สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคิน ฐิติ TK นะคะ วันนี้นะคะคิน ฐิติเนี่ยจะมารีวิวเป็น ใบที่ 2 ตลับใบนี้เป็นใบที่ 2 แล้วนะคะ ต่อจากตลับเหรียญไข่คลิปที่แล้วนะคะ ก็ใบนี้เป็นชุดที่ซื้อมาพร้อมกันนะคะ แล้วใบนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกใบที่เรียกว่าเป็น hot item เป็นตลับที่หลายๆท่านเนี่ยถามถึงนะคะ ก็นั่นก็คือตลับพระขุนแผนผงพรายกุมารหลวงปู่ทิมพิมพ์เล็กนั่นเองนะคะ ใบนี้เป็นพิมพ์เล็กนะคะ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ว่าเรียกว่าหายากในตลาดมือสองนะคะ เพราะว่าเป็นทรงที่ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์นะคะ เป็นพระขุนแผนนั่นเอง แล้วใบนี้นะคะ ความ detail ของเขาก็คือความมินิมอลนะคะ ความงานขัดเงาทั้งใบเนี่ยก็ทำให้ดูแบบเรียบหรูดีนะคะ เพราะว่าเป็นงานที่ไม่ได้ยกซุ้มนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดู detail กันเลยดีกว่า เพราะว่าเป็นตลับใบเล็กๆนะคะ ใบเล็กๆจิ๋วๆอย่างนี้นะคะ แล้วการขัดเงาเนี่ยดูนะคะ พอมันเป็นมือยิ่งเป็นมือสองบวกความขัดเงางานขัดเงาเนี่ย มันยิ่งให้ความแบบ ดูวินเทจดูโบราณดีนะคะ ก็สวยงามให้ดูขรึมๆนี่นะคะ ขอบข้างก็ปิดสนิทดีนะคะ นี่เป็นงานขัดเงาอย่างนี้นะคะ เวลาขัดเงาเนี่ยการที่มีความโชว์ริ้วรอยอย่างเงี้ยเป็นเรื่องปกตินะคะ แล้วก็มันเป็นเหมือนเสน่ห์ของงานขัดเงาเลยดีกว่านะคะ เพราะจะอย่างที่บอกนะคะ มันดูวินเทจดีนะคะ ด้านข้างอีกข้างหนึ่งก็ปิดสนิทเรียบร้อยดีนะคะ detail ความขัดเงานะคะ จะเป็นงานขัดเงาทั้งใบชึบชึบชึบ อาจจะไม่ได้รีวิวแบบ เรียกว่าอะไรนะ ไม่ได้พูด detail มากนะคะ เพราะว่าเป็นงานขัดเงานั่นเอง แล้วด้านบนนะคะ ก็นี่เรามาดูห่วงกัน ห่วงก็ยังอยู่ในสภาพดีอยู่เลยนะคะ สวยงามคุ้ม คุ้มตรงที่ไม่ต้องไปสั่งทำมือหนึ่งนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่า ได้แบบไม่ต้องเสียค่าแรงค่าซีอะไรอย่างนี้ เราได้ใช้เลยนะคะ นี่บานพับด้านล่างนะคะ ทางก้นของตลับก็ยังอยู่ดียังสวยงามอยู่นะคะ ก็ยัง เรียกว่าสภาพเนี่ย สวย สภาพแบบยังดูเหมือนแบบเรียกว่าอะไรอะถึงแม้จะเป็นงานขัดเงาแต่ก็สวยนะคะ มีเสน่ห์ทุกงานตลับก็มีเสน่ห์ของมันนะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาลองเปิดด้านในกันดีกว่า ด้านในนะคะ ก็ยังเปิดได้ตามปกตินะคะ ไม่ได้หลวมนะคะ สภาพก็ยังดีอยู่นะคะ แล้วก็ใบนี้นะคะ ความกว้างความสูงของด้านในนะคะ ความสูงเนี่ยจะอยู่ที่ 2 จุดชึบชึบชึบ 2.2 เซนนะคะ ส่วนความกว้าง เดี๋ยวเราวัดตรงนี้เลยดีกว่า เราวัดตรงกลางไปเลยนะคะ ความกว้างตรงกลางจะอยู่ที่ 1.7 เซนนะคะ ส่วนด้านนอกนะคะ ด้านนอกตรงหน้าจอ ความสูงนะคะ จะอยู่ที่ นี่ 2.1 เซนนะคะ ส่วนความกว้างตรงกลาง ของหน้าจอจะอยู่ที่ 1.5 เซนนั่นเองค่ะ ก็เป็นตลับที่ใส่พระขุนแผนผงพรายกุมารหลวงปู่ทิมพิมพ์เล็กนะคะ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ค่อนข้าง rare item แล้วก็ hot item มากๆ ที่หลายๆท่านถามหาก็เข้ามาแล้ววันนี้เลยรีบนำมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันเลยนะคะ เป็นงานขัดเงาอีกต่างหาก สายมินิมอลต้องถูกใจสิ่งนี้นะคะ แล้วใบนี้ก็หนัก 8.75 กรัม ถือว่าน้ำหนักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ เพราะว่าเป็นใบเล็ก เป็นใบเล็กเลยนะคะ เล็กจริงๆ เล็กเหมือนข้อต่อนิ้วหนึ่ง <laughs> ก็นี่ค่ะ ก็ถ้าท่านไหนสนใจตลับใบนี้นะคะ หรือว่าอยากตามหาตลับทองกรอบทอง พระทองคำรุ่นไหนนะคะ ก็ส่งความกว้างความสูงขององค์พระมาได้นะคะ แล้วก็ส่งมาได้ทาง LINE @TK666 หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิตินะคะ หรือว่าด่วนโทร 0899866685 นั่นเองค่ะ หรือจะมาหาที่ร้านก็ได้นะคะ ร้านเราเนี่ยก็รับซื้อขายตลับทองกรอบทองมือ2 แล้วก็รับสั่งทำตลับทองกรอบทองมือ1ด้วยเช่นกันนะคะ ร้านเนี่ยจะอยู่ที่ชั้น 3 ห้างพันทิพย์งามวงศ์วาน ร้านติดอยู่กับลิฟต์ตัวกลางเลยค่ะ ร้านเปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์ตั้งเวลา 11 โมงเป็นต้นไปนั่นเอง นี่ เผื่อท่านไหนสนใจอยากมาลองตลับหรืออยากมาดูมาเยี่ยมชมร้านทางเรายินดีมากๆเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะคินฐิติขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ